คุณธนข่าวที่ตั้งใจมารอ ก็เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันให้วันนี้นอกจากเดี๋ยวจะมา ชี้แจงตรงนี้แล้วเราจะแจกเอกสาร จะให้กับทุกท่านทุกๆสื่อ จะได้เข้าใจตรงกัน ผมจะกล่าวตามที่อยู่ในเอกสารที่ให้ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรผมจะตอบเพิ่มเติมให้ ในวันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 มีการประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ครั้งที่ 5/2568 ประจำเดือนพฤษภาคม มีวาระสำคัญ คือการพิจารณาคดีจริยธรรมของแพทย์ ที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ได้มีมติลงโทษแพทย์3ท่าน โดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือน1ท่านในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน มีการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม2ท่าน ในกรณีให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง แพทยสภาเสร็จจากการประชุมวันนี้มีหน้าที่จะต้องนำเสนอมติต่อสภานายกพิเศษคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอความเห็นชอบก่อนที่จะดำเนินการตามมติแม้วันนี้เป็นมติของที่ประชุมแต่การดำเนินการทั้งหลายเราจะต้องรอความเห็นจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม 2525 ต่อไป อันนี้คือสาระใหญ่ๆที่ผมสรุปในวันนี้นะครับ จะมีคำถามอะไรสั้นๆไหมเพราะเดี๋ยวที่ประชุมเรายังมีการประชุมต่อเชิญ
ทำไมเราถึงมีมติตรงนี้ขึ้นมาคะคือความผิดเนี่ยคืออะไรที่ถึงบอกว่าเขา
ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วหนึ่งท่านที่เราว่ากล่าวตักเตือนเพราะความผิดอันนั้นไม่ได้รุนแรงมากนะคือการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับใบ ออกใบส่งตัวเนี่ย แต่ว่าสองท่านที่ถูกพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ครับ
อาจารย์ที่ไม่ตรงเนี่ยคือไม่ตรงกับอาการหรือว่ายังไงคะอาจารย์ขยายนิดนึงค่ะ
ผมสั้นๆนิดเดียวนะผมขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวกันละกัน ขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับ ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่ามีภาวะ วิกฤต เกิดขึ้น ผมให้ข้อมูลได้แค่นี้ตอนนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุแห่งการที่เรากำหนดต้องมีการลงโทษการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมถือเป็นการลงโทษรุนแรงกับแพทย์ทุกท่านอยู่แล้วดังนั้นเราถือว่าเป็นการผิดที่รุนแรงครับ
แบบนี้จะบ่งชี้ว่าเป็นการป่วยไม่ดีได้ไหมคะ
ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้ไงว่าด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเจอประจักษ์ที่ชัดเจน ว่า มีภาวะ วิกฤต ตามที่ท่านไปแถลงข่าว เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตีความวันนี้ทำไมเราไม่สามารถบอกได้ว่าพักใช้นานเท่าไหร่เพราะว่าการพักใช้นานเท่าไหร่จะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐมนตรีก่อนแล้วถ้าวันนี้เราให้ข้อมูลไปแล้วเกิดไม่ตรงกับท่านรัฐมนตรีเพราะอย่าลืมนะ จำได้นะข่าวแรกที่แถลงข่าวว่าทั้งหมด7ขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่7เนี่ยเราจะต้องส่งมติแพทยสภาไปให้ท่านรัฐมนตรีถ้าท่านรัฐมนตรีเห็นชอบก็ไปตามนั้นเลยแต่ถ้าไม่เห็นชอบเรื่องจะกลับมาที่แพทยสภาอีกหนึ่งครั้งจนได้ข้อสรุปเราถึงจะออกถึงตอนนั้นจะมีการแถลงข่าวให้ทราบว่าจะมีการพักใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ เอานะเดี๋ยวผม
อาจารย์ให้อีกเรื่องนึงค่ะอาจารย์ เอกสาร อาจารย์เอกสารที่มีการรายงานมาเรื่องอาการป่วยเนี่ยคือเราตรวจหมดทุกอย่างเลยไม่สอดคล้องกับอาการของจริงเลย
คือเอกสารทั้งหมดที่เราได้รับผมใช้คำว่าเอกสารที่เราได้รับ เราอาจจะ ได้รับไม่หมด แต่ที่เราได้รับทั้งหมดเนี่ยข้อมูลมาเป็นแบบนั้นครับ
อาจารย์คะคาดว่าจะใช้ระยะเวลาในการ ดึงกลับมาหรือว่า
อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีไม่ใช่อยู่ที่เรา เราส่งไปอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีพิจารณามากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรื่องถึงจะส่งกลับมาที่แพทยสภา เดี๋ยว
อาจารย์คะอีกนิดนึงค่ะวันนี้เนี่ยคือสังคมแล้วก็หลายคนก็จับตาดูการทำงานของแพทยสภามติที่ออกมาวันนี้อาจารย์คิดว่าจะเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็ความคือเหมือนเกียรติยศและศักดิ์ศรีของแพทยสภากลับคืนมาไหมคะเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนก็ถูกจับตาดูเรื่องนี้เหมือนกัน
ผมสั้นๆที่เดียวนะเดี๋ยวเขาตามผมแล้วเพราะข้างบนจะมีวาระที่สำคัญคืออย่างนี้ แพทยสภายึดความถูกต้อง ยึดหลักฐานต่างๆเราไม่ได้อิงกับปัจจัยภายนอกถ้าว่าไปแล้วไม่ได้สนใจด้วยซ้ำเรื่องของแค่นี้คือใคร ไม่งั้นอีกหน่อยเราจะมีประเด็นงั้นข้อมูลที่มีอย่างนี้เราสรุปแบบนี้ แล้วก็ผมก็ตอบคำถามให้แล้วเพียงแต่ให้รู้ว่า โดยพรบ 2525เนี่ย เรามีมติอย่างไรมันยังสิ้นสุดคำสั่งยังไม่ออกไม่ได้จนกว่ารัฐมนตรีเห็นชอบงั้นเราไปดูกันอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยเอานะครับ
อาจารย์คะ
ผมคิดว่าอย่าไปคิดแบบนั้นนะ ผมคิดว่าแพทยสภามีศักดิ์ศรีแพทย์ทุกคนมีศักดิ์และศรีของตนเองในการที่จะดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องและชอบทำให้กับสังคมผมขอจบแค่นี้นะขอบคุณ
อาจารย์หมอเนี่ยเป็นหมอเกี่ยวกับ อาการ ประเภทไหนยังไงคะอาจารย์